สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเสี่ยจอมแม็คโครสายเขียวนะคะ วันนี้เราก็มาทำงานเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้บ่อใกล้คลองพอดีนะคะ โน่น พ่อครัวของเรานะคะกำลังลงข่ายดักปลานะคะ มาทำกับข้าวเที่ยงของเราวันนี้นะคะ ใส่ไปแล้วก็เก็บกลับมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยดูว่าจะได้กี่ตัว ส่วนทางนี้ก็อู้ ไข่เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงคะ แผลหาย 100% หรือยัง
หายแล้วครับ
เดินได้คล่องปกติหรือยังครับ
เดินได้แล้วครับ
โอเคครับ แผลน้องก็หายดีแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมีเครื่องครัวอุปกรณ์มาครบเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้มน้ำตั้งท่ารอนะคะว่าเขาจะได้ปลาแบบมากี่ตัว ต้มน้ำไว้สักครึ่งหม้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า แล้วก็กับข้าววันนี้ก็คือฝีมือเสี่ยจอมเลยนะคะ จะต้มปลาให้ลูกน้องกินตอนเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยค่ะ ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือด
โอ้ พ่อ
พ่อครัวได้ปลามาแล้วจ้า
พ่อตายเปล่าเลย พ่ออะไร เฮ้ย พ่อใส่
โอ้โอ้
พ่อเฮฟ
โห
พี่เฮฟ
ตัวยังใหญ่เลยอ่ะ ปลาขาวอีไทย
จังพ่อทำไมพ่อมาแบบนั้นล่ะพ่อตายเลยพ่อ
กับข้าวเที่ยงของเราวันนี้
พ่อมาตายเลยพ่อ พ่อเลือดไหลเลยเหรอ พ่อ ดูทำจมระเบิดตายเลย
นี่แค่ขาไปนะ ใส่แล้วก็
เอามีดนะเอามีดนะ
ยามมาเลยใช่ไหม เดี๋ยวเราเอามีดก่อน
พ่อมันตายยังไงอะ
อ่ะ ทำแบบสดๆเลยนะคะ กินสดๆกลางป่ากลางเขา กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง แบบนี้แหละ มันจะแซ่บ รถก็ทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะคะที่ถมอยู่
ทำไมเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โบกี้ดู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 
แล้วก็มาทำกับข้าวรอ พักเที่ยง ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว
อย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำ
เจ็ดครับ อย่าเล่นน้ำลูกมันคัน เจ็ดครับ
หนูล้างมืออยู่
โอเค โอเค
พอแล้ว
ยังไม่สะอาดเลยนะ
ปลาโถ ไข่ ไข่เต็มท้องเลย ไหนเทียบกับฝ่ามือดิ วางบน โอ้โห วาง นู่นน่ะ ปาด ปิ้งหมกขี้เถ้า
แตกอีกแล้ว
แต่ไม่ขมมากหรอกมั้ง ไข่เต็มท้องเลย
อุ้ย มันกันให้หมดเด้อ ต้มปลาเนี่ย
ต้มเสร็จเรียบร้อย
อันนี้อะไรเนี่ย
พริกผง โอ้ย พริกผง
พริกผง
เดี๋ยวน้ำปลาร้าใส่ดิ
นี่ นั่นก็ได้ ฮะ ทำใหม่ก็ได้เด้อ
มา มา โอ้ ปลาหนองนี่
เอาหนองนี่นะ ใส่แล้วก็ได้เลยล่ะ
เจ้าของหนองเนาะ
ดูนะ
เจ้าของหนองเนาะ
ดูไข่มันนู่นน่ะ
นี่
ดูนะ ปลาไข่หมดเด้อ
เจ็ดครับ
ปลาไข่
กินพอแล้ว
ปลาไข่ ปลาไข่ ฟองละเท่าไหร่ ฟองละ